สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ทางช่อง You Okay Channel นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้รับเหรียญมานะครับ เหรียญครุฑนะครับ จาก ท่านเจ้าวาดวัดครุฑนะครับ ก็เลยเอามาให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็สวยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญครุฑเนี่ย ถ้าใครมีไว้นะครับ ก็จะ เสริมนะครับดวงนะครับ ค้าขายแล้วก็ บารมีนะครับสำหรับผู้ที่ รับราชการนะครับ ก็จะเจริญก้าวหน้านะครับ รุ่งเรืองนะครับ สำหรับพญาครุฑนะครับ ก็จะเป็น เรื่องอยู่ยงคงกระพันนะครับ แล้วก็ ความโชคดีนะครับ โชคดีแล้วก็อำนาจวาสนานะครับพญาครุฑ ก็เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ก็ ถ้าจะ เช่านะครับ บูชาก็ เชิญได้ที่วัดครุฑนะครับ เขตบางกอกน้อยนะครับ เขตบางกอกน้อย นะครับ วัดครุฑนี่อยู่หลังวัดชิโนรสนะครับ วัดชิโนรสารามวรวิหารนะครับ ก็ อยู่ติดกับวัด ชิโนรสนะครับ อยู่จรัญซอย 35 นะครับ เป็นเหรียญที่สวยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นปีที่ สร้างนะครับ ก็คือปี 2535 นะครับ ข้างหลังก็จะมีวัดครุฑแล้วก็จะมียัน นะครับ แล้วก็ นะครับให้ดูชัดๆนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เชิญได้นะครับที่วัดครุฑนะครับ เป็นเหรียญที่สวยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีไว้ นะครับ บูชาก็จะ ช่วยในเรื่อง นะครับ การค้าขายนะครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ เรื่องของโชคลาภนะครับ วาสนานะครับ ก็จะมีบุญมีวาสนานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจ กดติดตามผมทางช่อง You Okay นะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ ฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ